เงินด่วนตัวใหม่ น้องใหม่มาแรง กู้เงินได้ง่าย รวดเร็วทันใจ แม้จะมีแบล็คลิสต์บูโรติดตัวอยู่ ก็ยังสามารถให้โอกาสได้เสมอ กู้แล้วอยากได้ต่อ กู้เพิ่มก็ได้ ไม่มีปัญหาอะไร ให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนสวัสดีครับ อยู่กับเรา Offline Channel นะครับ วันนี้จะมาแนะนำสินเชื่อที่เป็นรูปแบบเงินด่วนนะครับ น่าลอง น่าสนใจ วันนี้เราก็มีเรื่องราวของน้องใหม่ที่หนึ่งนะครับ ที่อยากจะแนะนำให้ได้รู้จักกัน ใครที่กำลังมองหาเงินกู้เงินด่วนกันอยู่นะครับ เคยกู้กับธนาคารมาแล้วไม่ประสบความสำเร็จ วันนี้เรามีทีเด็ดน้องใหม่ตัวใหม่มาฝากครับ กับสินเชื่อตัวนี้นะครับ เขามีชื่อว่า Amana Leasing ซึ่งตัวนี้นะครับกำลังมาแรงมากๆ กู้เงินกันได้เลยนะครับ ถึงแม้รถนั้นจะยังผ่อนไม่หมดก็สามารถกู้ได้ ไม่มีการเช็คเครดิตบูโร ก็เป็นสินเชื่อน้องใหม่มาแรงนะครับ ที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งเลย ในตอนนี้นะครับ และใครที่กำลังสนใจอยู่นะครับ ก็อยากจะให้ศึกษาหาข้อมูลในเรื่องของเงื่อนไขของเขาให้ดีก่อน แล้วก็รวมไปถึงขั้นตอนการสมัครต่างๆนะครับ โดยวันนี้นั้นเราจะมาบอกกันให้ได้รู้ทุกเรื่องครับ แล้วก็จะทำให้ทุกคนนั้นกู้เงินกันได้ไวขึ้นนะครับ ภายใน ยี่สิบ นาทีก็จะรู้ผลการอนุมัติกันได้เลย กับ Amana Leasing ตัวนี้นะครับ เขาเป็นน้องใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวมาไม่นานนี้นะครับ ให้บริการหมาดๆเลยในปีนี้เอง เป็นสินเชื่อเงินด่วนเพื่อคนไทย ก็ทำให้คนไทยนั้นเข้าถึงสินเชื่อได้ง่ายมากๆนะครับ เป็นสินเชื่อที่อยู่ในกลุ่มทุนนะครับ ที่ถูกต้องตามกฎหมายได้รับการอนุญาตเรียบร้อยแล้วจากธนาคารแห่งประเทศไทยและกระทรวงการคลัง ก็จะเน้นๆให้เลยนะครับ กับคนที่เคยกู้ยืมกับธนาคารมาและไม่ประสบความสำเร็จ ไม่ผ่านขาดเอกสารอะไรประมาณนี้ หรือว่ายังคงมีเครดิตบูโรติดตัวอยู่นะครับ อันนี้เขาพร้อมช่วยทุกคนครับ คนที่ไม่มีสลิปเงินเดือน หรือว่าผู้ที่ทำธุรกิจรายย่อย ก็น่าจะตอบโจทย์มากๆนะครับ สินเชื่อนี้ที่เรียกว่าสินเชื่ออามานะเป็นชื่อของเขานะครับ เป็นสินเชื่อรถ ถึงแม้ว่าจะยังผ่อนรถกันไม่หมด ก็สามารถสมัครกู้ยืมได้กับที่นี่นะครับ เอกสารไม่ต้องห่วงครับ ใช้ไม่เยอะ มีการอนุมัติที่ไว ไวสุดนี่ไม่เกิน ยี่สิบ นาที สามารถที่จะรับเงินกันได้เลย ภายใน หนึ่ง วันครับ จะเป็นการสมัครกู้ยืมโดยใช้เล่มทะเบียนรถ ออกสินเชื่อให้ในอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ส่วนเงื่อนไขในการอนุมัตินะครับ จะขึ้นอยู่กับทะเบียนรถนะครับ แล้วก็ปีของรถ รวมไปถึงสภาพรถด้วยครับ ระยะเวลาในการผ่อนชำระนะครับ ให้ได้นานสูงสุดถึง หกสิบ เดือนเต็มๆ ส่วนเอกสารที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นบัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน เล่มรถนะครับ สลิปเงินเดือน หรือถ้าไม่มีเนี่ยจะเป็นหลักฐานรายได้ต่างๆนะครับ แล้วก็สมุดบัญชีธนาคารที่รับวงเงินกู้ เพียงเท่านี้นะครับก็สามารถที่จะสมัครกู้ยืมกับสินเชื่อน้องใหม่ตัวนี้ได้แล้ว เน้นหน่อยนะครับในเรื่องของสภาพรถนะครับ เราจะต้องถ่ายภาพให้ชัดเจนทุกมุมของรถ ทั้งภายนอกและภายใน และทำการสมัครกันได้เลยภายใน สาม ขั้นตอนเท่านั้นเอง ขั้นตอนที่ หนึ่ง เพียงกรอกข้อมูลนะครับผ่านเว็บไซต์ สองนะครับส่งเอกสารในรูปแบบออนไลน์ได้เลยนะครับให้เจ้าหน้าที่ของเขานั้นได้ทำการตรวจสอบ และสามนะครับรอเจ้าหน้าที่เขาติดต่อกลับมา ไม่ว่าจะเป็นติดต่อทางอีเมล หรือการโทรหาก็ตามนะครับ เพื่อรอรับการแจ้งผลอนุมัติ เมื่อเราได้รับทราบเรื่องของผลอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้รับวงเงินที่ต้องการแล้ว ก็สามารถนำเงินตรงนี้ไปใช้จ่ายได้เลยนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ และมีเงินสุขภาพแข็งแรงนะครับ เงินไม่ขาดมือ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ